รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
วันนี้เราพามาที่ Local Island เกาะใหม่ อย่างห้องเราเนี่ยอยู่ห้องนี้สามารถเปิดหน้าต่างนอนแล้วฟังเสียงคลื่นอย่างนี้ได้เลย ถ้าเราอยู่ในบริเวณเกาะเนี่ย เราอย่าไปใส่บิกินี่เดินฉวัดเฉวียนชเวิร์บชวาบแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นน้ำหรือใส่บิกินี่ไม่ได้ เมื่อกี้เขาขึ้นไปบอกว่าเห็น whale shark สองตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็น humpback whale จากชายหาดเลย ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองนะคะ วันนี้มามาลดีฟกันทุกปีค่ะ เราเรามามาลดีฟทุกปีพูดเลย ปีนี้ก็เช่นกัน และมาทุกครั้งเนี่ย เราจะต้องพาทุกคนมาที่ Baa Atoll ค่ะ เพราะว่าเป็นหย่อมย่านเนาะของ manta ray เป็น season ของ manta ray เราก็จะมาที่นี่ทุกปี เพราะฉะนั้นวันนี้ตามทอล์คเรื่องเที่ยวมา เราไม่ได้ไปดาราวันดู เราไม่ได้ไปเกาะอื่นๆ วันนี้เราพามาที่ Local Island เกาะใหม่ที่พาทุกคนมาทำความรู้จักค่ะ นี่เลยชื่อของเขา Baa Maalhos เอามาพูดถึง Baa Atoll กันสักหน่อยค่ะ ก็จะมี สามเกาะหลักๆที่เป็น local island เนาะมีดาราวันดูค่ะ ที่เครื่องบินจะรับส่งผู้โดยสาร มีเรือสปีดโบ๊ทจากมาเลเกือบทุกวัน เพราะฉะนั้นดาราวันดูจะเป็นเกาะใหญ่ที่ทุกวันนี้เอ่อเป็น center มีคามาดูที่เราเคยไปแล้วเนาะคามาดูก็จะมีเอ่อโรงแรมมีเอ่อที่พักอะไรเหมือนกัน รวมถึงเกาะนี้ที่เราเพิ่งรู้จักครั้งนี้ค่ะ Baa Maalhos เนี่ย เอ่อก็จะเป็นเกาะที่ น่าจะเล็กกว่าสองเกาะนะ แล้วก็เป็นเหมือนจุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล manta ray season เนี่ย คนที่เฝ้ารอ manta แบบบางคนเขารอเป็นอาทิตย์เลยนะบางวันมันไม่ได้เห็นทุกวันนะเขาก็จะมา hang out ที่นี่ เพราะอะไร เพราะว่าบางคนแบบมีงบประมาณจำกัดไงก็ต้องมารอที่นี่ เนื่องจากว่าที่พักมันถูกกว่าที่เป็นที่พักแบบหนึ่งเกาะหนึ่งรีสอร์ทเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักที่เรามาพักในครั้งนี้นะคะเผื่อเป็นไอเดียว่าใครมา Baa Atoll ครั้งหน้าแล้วอยากจะมาเฝ้า manta แบบนี้เป็นอาทิตย์เนี่ย ก็จะเผื่อจะมาพักที่นี่ แต่ทั้งเกาะนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือน local island ที่มีทุกอย่างเลยค่ะ เป็นชุมชนชาวเกาะที่มีทุกอย่าง มี โรงพยาบาล มีโรงเรียน มีสนามเด็กเล่นเด็ก เอาจริงๆก็มีทุกอย่างเหมือนที่แบบหมู่บ้านหนึ่งควรจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากดูวิถีชาวเกาะอ่ามามาลดีฟแล้วอยากดูวิถีชาวเกาะด้วย ก็สามารถเดินไปเนี่ยไปเดินเล่นชมในตัวในเกาะได้ ก็จะอาจจะ mood ไม่เหมือนแบบบางคนมีภาพว่ามามาลดีฟต้องแบบไฉไลนะอยู่ตาม water villa ไม่แบบมาพักที่ local island ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเลย แต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คือความสวยของน้ำทะเลค่ะ ที่ยังสวยแน่นอน แต่เดี๋ยวเราไปดูที่พักที่เรามาพักครั้งนี้ที่Baa Maalhos กันที่นี่คือทุนดีวิลเลจมา local island ทีไรนะคะ เราจะเห็นสวิงแบบนี้เป็น Maldivian swing อยู่เต็มไปหมดทุกที่เลยค่ะ เพราะนี่คือวิถีชีวิตของคนมาลดีฟที่เขาเขาใช้ชีวิตแบบนี้เขาชิล เขาอยู่กับทะเลเขาไม่รีบเขาเนิบเขาชิล ดังนั้นเราจะเห็นคนมาลดีฟเนี่ยหน้าบ้านจะมีแบบถ้าไม่ใช่สวิงเนี้ยหน้าบ้านก็จะมีเป็นตะข่ายเป็นเก้าอี้โต๊ะนั่งแบบเนี้ยก็อยู่หน้าบ้านเหมือนกันเขาก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็นอนคุยกันใต้ต้นมะพร้าวแล้วก็คุยกันเรื่องเหตุบ้านการเมืองคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชิลมากคนคนมาลดีฟก็เนี่ยอย่างเงี้ยเลย เห็นไหมหน้าบ้านนู้นก็มีนนน ก็จะตั้งไว้หน้าบ้านแบบนั้น นี่ค่ะเมื่อกี้ที่พูดถึง Tundi Village เนาะก็เป็นที่พักที่ดีนะ ดีเพราะอะไรหนึ่งอยู่ติดทะเลเลยค่ะ คืนเปิดถ้าท่านเปิดหน้าต่างนอนเนี่ยนอนฟังเสียงคลื่นสบายๆเลย เขามีทั้งหมด สิบแปด ห้องค่ะ สิบแปด ห้องเนี่ยก็จะมีห้องที่แบบอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะแล้วก็ห้องที่อยู่ฝั่งนู้นก็จะจะเห็นวิวทะเลแค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างห้องเราเนี่ยอยู่ห้องนี้สามารถเปิดหน้าต่างนอนแล้วฟังเสียงคลื่นอย่างนี้ได้เลย คืออยู่ใกล้ทะเลมาก ที่ทุนดี้เนี่ยนะคะเขาเป็นทุนดี้วิลเลจ and Spa ดังนั้นเนี่ยชั้นบนสุดของเขาจะมีสปาด้วยนะคะ ก็จะเป็นสปาที่อยู่ชั้นลอยหน่อย เป็น therapist จากฟิลิปปินส์อะไรอย่างนี้ แต่เหนืออื่นใดกิจกรรมนี้มากมายเลยค่ะ นี่คือกิจกรรมทั้งหมดที่ทางทุนดี้เขา organize ก็คือถ้ามาพักที่นี่เนี่ย คุณสามารถนอกจาก manta trip นี่มีแน่นอนอยู่แล้วเนาะเป็นอะไรที่ a must ก็คือ manta นอกนั้นก็จะมี sandbank มี dolphin trip ซึ่ง dolphin trip เนี่ยก็จะมีทั้งแบบว่ายน้ำกับ dolphin กับ sunset cruise ไปดู dolphin มี Turtle Reef มี Night Fishing เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ฉันมาพักที่นี่แล้วฉันทำกิจกรรมอะไรได้บ้างก็ มาสอบถามเขาด้านในเขาจะมีแบบ excursion tour ที่เป็นโปรแกรมให้ดู แต่ว่านี่คือคร่าวๆที่เขา organize trip แต่ถ้าใครสนใจกิจกรรมอื่นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน แล้วที่ทุนดีวิลเลจนี่นะคะ เดินมาแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตร ใกล้มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Bikini Beach เป็นหาดที่คือสำหรับเกาะที่เป็น local island เนี่ย เขาจะ respect กันเนาะระหว่างคนท้องถิ่นคนเกาะเนี่ย ว่าถ้าเราอยู่ในบริเวณเกาะเนี่ย เราอย่าไปใส่บิกินี่เดินฉวัดเฉวียนชเวิร์บชวาบแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นน้ำหรือใส่บิกินี่ไม่ได้ เขาก็จะมีบริเวณที่แบบอ่ะอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเป็น Bikini Beach ดังนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่อยากจะเล่นน้ำอาบแดด ดำน้ำ snorkeling ก็สามารถมาใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ใช้แบบได้ปกติเลย เพราะว่าเขาก็ welcome นักท่องเที่ยว จะเห็นว่าเขามีป้ายตรงนั้นเขาก็จะเขียนป้ายไว้ว่า welcome to Baa Maalhos อะไรเงี้ย ก็นี่เลยนะคะ มุมนี้ใครอยากจะมาชิล อย่างที่บอกไปนะคะที่ Tundi Village เนี่ยเขาก็เป็นโรงแรมเล็กๆนะเป็นที่พักเล็กๆ จริงๆ ทั้งเกาะมีหลายที่นะคะ มีประมาณ สี่ห้า แห่ง แต่ที่นี่เนี่ยอยู่ติดทะเลแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าเรานั่งโต๊ะกินข้าวอยู่นี้ หรือว่าห้องนอนเนี่ยจะได้ยินเสียงคลื่นตลอดเวลา เพราะว่าทะเลอยู่ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นเอ่อบางทีคนคิดว่าโอ๊ยมา local island แล้วจะไม่ได้ดื่มด่ำกับแบบ mood ของแบบทะเลแบบมาลดีฟอะไรเงี้ยนี่เลยค่ะ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ นอกจากเป็น reception แล้วเนี่ยเขาก็จะมี reception อยู่ตรงนี้ แล้วก็มุมที่กินอาหารเช้ากลางวันเย็นก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ เป็นบริเวณนี้หมดเลย เช้าๆนี่ก็จะมีบุฟเฟ่ต์ส่วนมื้ออื่นเนี่ยจะเป็น set menu ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้อย่างสมมุติว่าคนที่เลือกเซตแบบ full board อย่างเงี้ยเขาจะมีเช้ากลางวันเย็นให้เราเลือกว่าเราจะเอาเมนูอะไร ก็มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ แต่ก็ เอ่อกินได้กินได้ข้าวผัดบะหมี่ผัดข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฟรนช์ฟรายซึ่งอยู่ใน set menu เราสามารถเลือกได้หรือใครจะเลือกสลัดแบบ local salad หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน เอ่อหรือถ้าใครรู้สึกว่าอืม เอ่อ set menu ฉันแบบไม่ค่อย happy กับ set menu เขาก็จะมีเป็น à la carte เมนู à la carte ให้เลือกเหมือนกันค่ะก็จะอยู่ในเมนูเลย แต่เหนืออื่นใดเป็นโรงแรมเล็กๆ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เลย คุณอยากจะให้เขา organize เรื่องทัวร์หรือกินข้าว หรืออะไรใดๆก็ตามหรือนั่งชิลก็สามารถมาที่มุมนี้ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องของ Chundi Village กันหน่อยดีกว่าค่ะว่าน่าพักแค่ไหนเนาะก็อันนี้เป็นห้องเขา จริงๆเขามีอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้ sea view แต่อันนี้เป็นห้อง sea view ที่เรานอนคือห้อง sea view เนาะเอาจริงๆก็ดีกว่าที่เราคิดเนาะตอนแรกที่เราคิดความที่เป็น local island เนาะเราก็คิดว่าแบบเอ้ยอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันเนี้ยโจทย์ก็คือว่าถ้าใครต้องมา hang out หลายวันเพื่อรอดู manta ray แบบรอ สามสี่ วัน เจ็ด วัน ที่เนี่ยตอบโจทย์มากอืมก็ดูห้องนอนเขาเลยค่ะผ้าปูที่นงปูที่นอนเนี้ยกว่าที่คิด หรือใครจะไปเอ่อบิกินี่บีชใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ เอาผ้าเช็ดตัวนี้เขาก็เตรียมไว้ให้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูมุมอื่นเนี่ยดูการตกแต่งของเขา ซึ่งน่ารักตรงที่แบบพื้นอ่ะ มันจะแบบเป็นพื้นที่น่ารักมากเลยอ่ะ ดูเองแล้วยังชอบเลยว่าเอออยากเอาไปแต่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะสำหรับ นี่เผื่อแบบอ่ะ จะต้องมีการตากพงตากผ้าแขวนพงแขวนผ้า คือมี space พอสมควรอย่างเช่นตรงเนี้ย สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้เลย ปลั๊กปลั๊กอะไรอยู่หัวเตียงหมดเลยเนาะ อ๋อ อันนี้คืออันนี้ อ่ะ โอเค เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดพัดลม อ่ะ บางคนไม่ชอบแอร์ใช่ไหม เปิดพัดลมได้ ตรงนี้คือพัดลมเพดาน ซึ่ง สะอาด สำหรับห้องพักนะ เราว่าเบื้องต้นน่ะ ถ้าสะอาดคือโอเค ถ้าสะอาดคือจบ ซึ่งที่นี่โอเคค่ะ อ่ะ มาดูมุมนี้กันบ้าง บอกก่อนว่า space ของห้องไม่เล็กนะ อ่ะ ไม่เล็กเลย แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นน้ำนี่ให้วันละสองขวดนะคะ ชากาแฟมี นี่เห็นไหม มีชากาแฟด้วย แล้วก็แอบดูตู้เย็นเขาหน่อย อ๋อ ก็มีพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ มินิบาร์ อ่า ซึ่งราคาอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับราคาอยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ตรงนี้เหมือนกับจะวางรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยวางกระเป๋าได้นะ ก็ค่อนข้าง practical พอสมควร โอ้ยดูการตกแต่งของเขานี่เห็นไหมเพราะเราอยู่ทะเลก็ต้อง mood แบบตกแต่งน่ารักอ่ะ เออ ซึ่ง อ่ะมีกาต้มน้ำร้อนให้ด้วย เผื่อใครจะต้องแบบ เผื่อใครเอา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นั่งทำงานได้นะ แล้วก็แน่นอนค่ะ มี safety box ให้ด้วยนะ อ่า มี safety box ให้ด้วย อันนี้เราว่าดี เพราะว่าบางคนไงมาอยู่แบบ เอ๊ะ local island เขาจะแบบมีอะไรอะไรยังไงให้ไหมอะไรเงี้ย เห็นไหมคะ มีให้ด้วย แล้วก็นี่เลยออกมา เป็นระเบียง ซึ่ง เห็นวิวค่ะ ชมวิวอะไรอย่างงี้ อืม ระเบียงก็ชมวิวไป แล้วก็ไม่ได้ชมวิวทะเลอย่างเดียว วิวชาวบ้านด้วย จะเห็นวิถีชาวบ้านชาวเกาะอะไรเงี้ย เขาก็จะมานั่งชิงช้า แบบ เอ่อ แบบมาลดีฟอะไรเงี้ย นั่งชิงช้าเล่นตรงเนี้ย ดี เนี่ยเราก็นั่งเล่นตรงนี้ไป คือ สบายสบายสบายใจ แต่เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันหน่อยดีกว่าค่ะ อ่ะ นี่ที่แขวนผ้าขนหนูนะคะ มีผ้าขนหนูอะไรให้เสร็จเลย แล้วก็เออไดร์เป่าผม นี่ไดร์เป่าผม ห้องน้ำก็เป็น shower อย่างดีนะ เออ คือโอเคเลยแหละเราว่า อ่า แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย นี่แชมพู shower gel มีให้เสร็จเลยนะคะสำหรับเพราะคนอยู่ทะเลนะ บางทีก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ห้องน้ำไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ พอดีเนี่ยใช้ขนาดนี้พอไม่ต้องสอง sink สาม sink เหมือนแบบโรงแรม luxu อะไรอย่างเงี้ยนะมี sink เดียวพอ มีส้วมเดียวพอ shower เดียวพอจบค่ะ อันนี้คือมาเที่ยวแบบง่ายๆมาลดีฟแบบง่ายๆ สบายๆเนาะก็อันนี้คือห้องแบบ sea view ของ ทู ดี Village ค่ะ เผื่อใครจะมาก็เชิญนะคะ
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ แอดไลน์ Go Together Travel ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ บินตรงกับการบินไทยไปเจดดาห์สำรวจซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชื่นชมกัน ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ห้า หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี
โอ้โห ตอนนี้ใครไปเที่ยวยุโรป อเมริกาใต้ อเมริกากลางอะไรพวกนี้หรือแม้แต่อเมริกาเนาะ คือมิจฉาชีพข่าวนี้ชุกชุมมากโดยเฉพาะในฝรั่งเศสในยุโรปอะไรพวกนี้เนาะ เอาเป็นว่าใครไปเที่ยวแล้วอยาก safe safe นะคะ วันนี้อยากแนะนำอันนี้เลยกระเป๋ากันขโมยค่ะ เป็นเป้ เป็นกระเป๋าคาดอก เป็นกระเป๋าสะพายจาก Pacsafe นะคะ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากออสเตรเลียค่ะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจมากเรื่องการขโมยกันยังไง นี่ดูนะคะ มันมีหลายชั้น สมมุติว่าเราอันนี้เป็นแบบ ใบนี้เนี่ยเอามาเที่ยวด้วยตอนนี้เนาะ มันจะเป็นคาดอกอย่างนี้ หรือจะสะพายข้างก็ได้ค่ะอย่างนี้อ่ะหลายคนบอกว่ากันขโมยยังไงหรอ มันก็เหมือนกระเป๋าสะพายทั่วไปอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าคนจะตัดใช่ไหมมิจฉาชีพบางประเทศนะ อย่างบราซิลเนี่ยเขาจะมีกรรไกรมาเนาะ ตัดชุบแล้วก็กระชากไปเลย แต่อันนี้ตัดไม่ขาดนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเสริมสแตนเลสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดเข้าไปมันก็จะไม่ขาด หรือถ้าจะกรีดใช่ไหมคะ มิจฉาชีพก็ไม่สามารถกรีดได้ค่ะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยเป็นตาข่ายอลูมิเนียม เนี่ยเปิดให้ดูนะคะ ข้างในเนี่ยเนื้อมันจะเป็น ข้างในจะเป็นอลูมิเนียม จับไปมันจะเป็นลวดๆตะข่ายตะข่าย เพราะฉะนั้นเวลาใช้กรีดเอาคัตเตอร์มากรีดหรือมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกรีดไม่เข้าเนาะ อันนี้กัน ส่วนเรื่องของการล้วงค่ะ ก็ยิ่งไม่ต้องกลัว เพราะว่าอันเนี้ยซิปล็อกหลายชั้นมาก นี่ล็อกแบบ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าล็อกยังไง นี่ล็อกชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง แล้วตีมาตรงนี้เลย สมมติว่าอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมาล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง คือล็อกหลายชั้นมาก มิจฉาชีพงงพูดเลย แล้วมีช่องใส่พาสปอร์ตที่แบบแน่นหนามากนะคะ ตรงนี้ ช่องใส่พาสปอร์ตจะอยู่ข้างใน เห็นไหมคะ นี่ก็จะมีตรงนี้อีกทีหนึ่งหลายชั้นมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นแบบ Pacsafe เป็นกระเป๋าที่คนเดินทางจะไว้เนื้อเชื่อใจมาก หรืออย่างอันนี้ค่ะจะเป็นตัวล็อกที่ล็อกกับตัวโต๊ะได้ สมมติว่าเราวางกระเป๋าไว้แล้วเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรยังไง เราสามารถล็อกอันเนี้ยกับโต๊ะหรือกับที่นั่งกับอะไรได้ แต่ว่าไม่ได้มีแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีแบบนี้ด้วยสำหรับ Pacsafe แบบผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากสะพายอะไรเบาๆ ก็มีแบบนี้ด้วย แบบนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ อาจจะบางนิดนึง แต่ก็มันก็จะเบา อันนี้ใส่ได้แค่สมมติใส่พาสปอร์ต ใส่เครื่องสำอาง ใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ย แล้วแขวนข้างหน้าเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนชอบกัน แต่ถ้าใครบอกว่าบอกอยากใช้แค่กระเป๋าสตางค์ก็จะมีแบบนี้ค่ะ แบบกระเป๋าสตางค์ก็จะมี แบบนี้ด้วยเหมือนกัน แบบเป้ยิ่งดีเลยค่ะ ใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่อะไรได้ แต่ว่าวันมาทริปนี้ไม่ได้เอาเป้มา เอาแบบคาดอกมาเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่แบบ Pacsafe เหมือนกันค่ะ อันนี้ห้อยได้กับกระเป๋าเกี่ยวไว้ข้างใน เวลาคนจะดึงไปก็ดึงไม่ได้ ก็ทั้งหมดนี้เป็น Pacsafe นะคะ ใครอยากเดินทางแบบ safe safe ไปกับ Pacsafe เลยค่ะ รับรองว่าสบายใจขึ้นเยอะ สำหรับใครที่อยากได้ Pacsafe รุ่นต่างๆนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ หรือสอบถามมาได้ที่ add ไลน์นี้เลยค่ะ Juicy Journey นะคะ หรือว่าลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ที่นี่ค่ะ
กระเป๋าเดินทางแคคจิโอนี่ GoPro by Aqua Pro Thailand
อย่างที่บอกเนาะอยู่ที่ทุนดี้เนี่ยกิจกรรมเขาเยอะเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละทางน้ำเมื่อกี้เราอยู่ในห้อง เพราะว่าเขาบอกให้ standby รอ whale shark รอ manta ray ปรากฏว่าเมื่อกี้เขาขึ้นไปบอกว่าเห็น whale shark สองตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเจอหรือไม่เจอ Yes. นี่จริงๆกำลังจะไปดูฉลามวาฬนะ รอเรืออยู่ แต่ว่าเห็นว่าหันมาเห็นป้ายนี้ Welcome to Maalhos คือจริงๆเกาะชื่อ Maalhos นะพอพ่วงข้างหน้าจากบาร์ด้วยก็เป็น Baa Maalhos ซึ่งตรงนี้เขียนชัดเจนเลยนะคะว่าเป็น Biosphere Reserve ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โดยยูเนสโก ดังนั้นโลกใต้น้ำในแถบ Baa Atoll ทั้งหมดรวมถึงที่นี่ด้วยก็ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้เดินผ่านมาก็จะเห็นเนาะว่าเอ่อพวกชาวบ้านบ้านชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่กันเงียบๆอยู่ข้างในอ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนอะไรเงี้ยทุกคนอยู่ในบ้านหมดเลย ถ้าไม่ได้อยู่ในบ้าน <coughs> เขาจะมานอนใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยสวิงไปสวิงมา นี่คือชีวิตชิลๆของคนมาลดีฟค่ะ เมื่อกี้แต่งหน้าสวยเลยค่ะ จะมาถ่ายรายการแบบปิดรายการเลยอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไกด์อ่ะที่ของทุนดี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็น humpback whale จากชายหาดเลย เราก็จะเง้อดู อุ้ย humpback whale จริง ๆ ด้วย คือเปลี่ยนความคิดเลยว่า humpback whale อ่ะไม่ได้เห็นแถวนี้ แต่จริงๆอ่ะสามารถเห็นแถวมาลดีฟได้เหมือนกัน ก็ว่ายน้ำมาสองตัวค่ะ ที่เห็นจากข้างบน ซึ่งนี่เราก็เลยเปลี่ยนชุดแล้วก็รีบออกมาเลย ก็มีความหวังว่าถ้าได้เห็นก็จะจ้ำลงไปว่ายน้ำกับ humpback whale รอดูรอดูว่าจะได้เห็นหรือเปล่า เป็นทอล์คเรื่องเที่ยวเวอร์ชันที่สนุกมากค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเรามา Baa Atoll ทุกปีเนาะเพราะโลกใต้น้ำสมบูรณ์มาก ซึ่งครั้งนี้เรามาพักที่ทุนดี้วิลเลจนะคะ ก็จะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ที่เกาะ Maalhos อยู่ใกล้กับดาราวันดูเลยค่ะ ประมาณ ห้า นาทีจากดาราวันดู ก็มาถึงที่นี่แล้ว ห้องพักติดทะเลเลยค่ะ สามารถแบบ enjoy แบบจริงๆก็ mood เหมือนอยู่รีสอร์ทเลย คืนนึงไม่แพงด้วยดังนั้นถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบ budget นะคะ บินกับ Air Asia ค่ะ มีบินจากดอนเมืองมาที่มาลดีฟทุกวันค่ะ บินตรงเลย แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นั่งสปีดโบ๊ทมาที่ Baa Atoll ได้มาที่ดาราวันดูแล้วเขาก็จะมาส่งที่ Maalhos เลย ซึ่งอันเนี้ย work มากถ้าใครอยากมีประสบการณ์แบบราคาไม่แพงสำหรับมาลดีฟเนาะซึ่งที่ทุนดี้เนี่ยเขาก็จะ organize trip ค่ะ อย่างเช่นวันนี้เราไปดูฉลามวาฬเราไปดู manta เราไปดูแบบ snorkeling อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทริปหลาย ๆ ทริปเลยแล้วแต่ว่าเราอะอยากจะ ไปแนวไหนได้หมดเลยค่ะ เขาก็จะมี organize trip เยอะมาก ซึ่งพูดถึงแมนต้าก็ต้องบอกเลยนะว่า Baa Atoll นี้ก็คือคึกคักทุกปีค่ะ ยิ่งเป็น season ก็คือพฤษปลายพฤษภาไปจนถึงตุลาเนี่ยแน่นมากค่ะ รีสอร์ทวันนี้อย่างที่ที่ทุนดี้วิลเลจเนี่ยต่างชาติเยอะมาก พวกยุโรปเนี่ยบางทีเขาอยู่ยาวอ่ะเขาจะไม่พักรีสอร์ทแพงๆ เขาจะมา hang out รอดูแมนต้าที่นี่ ก็ต้องขอขอบคุณทูดี้วิลเลจด้วยนะที่ให้เรามาเปิดประสบการณ์ว่า อ๋อ พักที่ local island เป็นแบบนี้นี่เองเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต GoPro by Aqua Pro Thailand ค่ะ ถ่ายได้ทั้งบนน้ำและใต้น้ำค่ะสำหรับ GoPro เนาะก็ต้องขอขอบคุณด้วย Air Asia นะคะ แล้วก็ Tundi Village ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ